เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง
คือเจ้าอีเฮาน้องบกพ่อ ปิดรถบ่
ได้
บ่ได้ปิดแม่จะเอายัง สงแสงนี
เนื้อนางดือตุ่ม
้
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง
และตอนและตอนขาไกลกิน
พักให้ป้าวาดตัก
เพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่กล้าตัดเอาหลาย
อะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
อันอันโน้นโน้นนี่ปลูกผักข้าวเดียวก็ได้กินเลยมันดินดี
อะเต่าง่อย เต่าง่อย เต่าง่อย
อืม ดินดี
เต่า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 ง่อย เต่าง่อย เต่าง่อย
โอ้ยยังบุกหนุ่มน้อยหนึ่งอยู่
ไปสาปะ
เต่าง่อย
เอา
ลุกขึ้นลุก
นะอยู่น้องปลาเมื่อไรล่ะ
หนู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 
นี่แล้ว
เบิ่งกัน
หนูตัวบักใหญ่เลย
กัน
อืมไหน
ไปจอบเบิ่งกัน
หนู
ที่ปลาน้องปลาเขาบ่ตอบตั้งเบิ่งยังมันขึ้น
ได้ได้ที่สุด
ปลามันเกาะ
ป้าใครจะกลับบ้านกับย่า
เอาสองคนอันเล่นเลยเจ้าผู้หนึ่งเล่นดีให้อยู่ผู้เดียว
ตามเสียมบ่ได้ตีเขา
อะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเร็วๆ
เนี่ย
เออครบร้อยเหรอ
เต่าง่อย เต่าง่อย
ปาร์ตี้ดาวเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน
เต่าเต่าเต่า
ลงได้อยู่นี่
ใช่ลูกเอาคลิปลูกเอาโทรศัพท์คุณย่าถ่ายเอง
อืม
ลงเอง
เต่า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 ง่อยเต่าง่อย
พี่น้องเถียงเอาเกือบกันแล้ววันนี้ทั้งคุณ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะสวัสดี ฮัลโหลสวัสดีค่ะ นั่นนั่น อ่ะพี่ขวัญเอา
มามามานั่งเก้าอี้น้ำป่านี่เลยลูก
เมื่อไหร่พี่น้องเขาแต่งหน้าเอื้อย
เออโอ้ยแต่มันเจ๋ง
มาด้วยค่ะก็เลยจะต้องได้กลับบ้านนะคะ
สามหมอลำกำลังบอ
วันนี้พี่ขวัญงอแงอยากมาหาน้องเพชรน้องพลอยค่ะ ก็เลย
เอาเอา แต่มาอีป่าเบิ่งเลย
ทั้งพี่มัดลืมเอาโทรศัพท์มาค่ะพี่น้องบ่กลับบ่ได้ค่ะมื้อนี้ <laughs> เหมือนจะคุ้มท่ารีบให้อาย
ดูวีดูวีดูวีดูพา
ตึ๊ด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 
นั่นไง
ขออภัยในความเสียงดังนะคะ
เห็นไหม นั่นแม่ที่ปฏิแม่ลูก
เขาว่าอะไรเสียงดังหรือเขาปอดไงคือ
อันขอโทษด้วยค่ะที่มาสยาเสียงดังพอดีเฮี้ยนอยู่ข้างโรงสี
เขาเลี้ยงผู้เฒ่าเนาะ
ขวัญจ๋าเอามามามานั่งกินน้ำปาก
เขาเลี้ยงผู้เฒ่าเขาบอกคอยว่าได้
อะหลัง
อาชูมือขึ้นแล้วหมุน
พี่ขวัญเอาใส่ข้างหลังน้อง ใส่มาหนีป้าใส่ไหน
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังให้พี่ขวัญ ใส่ข้างหลังให้พี่ขวัญโอ้โห
อันเพิ่งจะแม่นหูเนาะ
อืออือ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเป็นเสียงของเพชรบอกดีดีเลย
โอ้โหสวยมากเล
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอัน
ย
เนี่ยอันเนี้ยเนี้ย
สินะ
สวยโอ้โหสวยมากเลย
เลยเลยค่ะน้องมาร์ท
มันคือใส่
ใครก็ได้เอาโทรศัพท์มาส่งมัสยาหน่อยมัสยาใจจะขาด